ห่างหายกันเป็นนานมากๆเลยจนเรียกว่าช่องนั้นแทบร้างกันเลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าทำงานหนักมากช่วงนี้นะครับก็เลยไม่ได้เวลาอัดคลิปสักที วันนี้ครับกลับมาอัดคลิปอีกหนึ่งครั้งกับการใช้งานใน Windows 11 ครับเห็นว่ามันเป็น Windows ใหม่นะครับก็เลยตัดสินใจว่าอัดคลิปให้ดูแล้วกันเผื่อใครยังไม่เคยใช้งานแล้วก็กำลังงมหาวิธีการใช้งานอยู่นะครับก็มาดูช่องนี้ได้นะครับวันนี้เราเอาแบบง่ายๆกันเลยนะครับก็วิธีการลบไฟล์ขยะนะครับใน Windows 11 ในปี 2024 เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงติดตามรับชมคลิปวันนี้เลยดีกว่านะครับ ก็มันมีวิธีการลบเนี่ย3 4 5 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือนะครับให้เราไปคลิกที่ตัวไอคอนปุ่ม Start ตรงนี้ก่อน คลิกขวาครับหาคำว่า Run นะครับกด Run 1 ครั้งนะครับหรือถ้าเราใช้ shortcut ก็คือกดปุ่ม Windows แล้วก็กดตัว R พร้อมกันนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วครับตรงคำว่า Open นะครับตรงนี้นะครับ เราพิมพ์ตามข้อความตรงนี้นะครับ ได้เลย ก็คือกดเปอร์เซ็นต์นะครับ ภาษาอังกฤษ เปอร์เซ็นต์ครับตามด้วย TEMP นะครับแล้วก็กดเปอร์เซ็นต์ปิดทับอีกหนึ่งครั้งนะครับกดโอเคนะครับปึ๊บ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่าง temp นะครับก็คือไฟล์ขยะนั่นแหละนะครับ ในนี้ก็จะมีไฟล์เยอะมากนะครับถ้าเราไม่เคยเคลียร์นะครับถ้าเราเคลียร์บ่อยๆนะครับก็จะมีไฟล์ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดนะครับคุมนะครับก็คือกดคลิกอย่างเงี้ยให้เป็นตัวสี ไฮไลท์แบบนี้ก่อนนะครับในตัวหน้าต่างตรงนี้นะครับเสร็จแล้วกด Ctrl A ก็คือหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับไม่ต้องไปกด delete นะครับกด delete มันก็ต้องไปย้ายของถังขยะนี้อยู่ดีนั้นเราต้องลบ2ครั้งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเอาให้แบบค่าให้มันสิ้นซากเลยนะครับก็คือกด Shift delete นะครับ อันนี้คือจะไม่ลงถังขยะแล้วก็ไฟล์จะหายไปในทันที ถ้าขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาครับกดคำว่า do this for all current item ก็คือคลิกไป เสร็จแล้วกด skip นะครับปุ๊บ มันก็จะเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ บางทีก็จะมีเป็น10เป็น100เมกนะครับก็มีบางครั้งก็มือเป็น16 17กิกก็มีนะครับแล้วแต่การใช้งานของเรานะครับไอ้พวกที่มันยังค้างๆอยู่เนี่ยแสดงว่าเราใช้งานอยู่ในเวลานี้มันเลยลบไม่ได้นะครับอย่างแรกก็คือเข้าไปที่หน้าต่าง แล้วก็พิมพ์คำว่า temp นะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ อย่างที่2ครับยังอยู่กับหน้าต่างเดิมนะครับกับโหมดเดิมโหมด run เหมือนเดิมนะครับคือคลิกที่ไอคอนปุ่ม start นะครับกดคำว่า run นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงคำว่า open เปลี่ยนนะครับจากคำว่า temp เนี่ยเป็นคำว่า recent R E C E N T นะครับ recent ครับ กดไปปุ๊บมันก็จะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือไฟล์ที่เราเพิ่งทำงานไปล่าสุดนั่นเองครับ อันนี้ก็จะ ไม่หนักมากเท่าไหร่เท่ากับตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดไป กดคลุมนะครับ Ctrl A แล้วก็กด Shift Delete นะครับ ก็จะหายไปในทันที แล้วเราก็กดปิดไปนะครับ refresh สักหน่อยสัก 2-3 รอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปของเราครับมาที่ This PC ก็คือ ไอคอนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นแหละนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บนะครับ มาที่คำว่า Drive C นะครับ OSC ตัวนี้นะครับ กดคลิกขวา ครับ กด Open นะครับ มาเคลียร์นะครับไฟล์ขยะใน Windows นะครับ ก็คือกดตรงนี้แหละนะครับ Windows เนี่ยจริงๆ หลายๆคนกังวลนะว่าจะลบได้หรือเปล่าครับ มันจริงๆมันลบได้นะครับ แต่ไม่ลบหมดนะครับ ถ้าเราไปลบมั่วเนี่ยอาจจะเรียบร้อยนะครับ อาจจะเข้า Windows ไม่ได้แล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับ ในนี้จะลบอะไรได้บ้างนะครับ ก็เนี่ยเลยนะครับตัวนี้นะครับ มันชี้ไป ครับ กดเลยนะครับ คลุมแล้วก็กดมานะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่เราทำงานในตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเราครับ เมื่อเวลาเราทำงานปุ๊บเนี่ยนะครับ โปรแกรมเขาก็จะทำการบันทึกไฟล์นะครับข้อมูลต่างๆไว้ในตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้ เปิดปิดได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ โปรแกรมไม่ค้างนะครับ คอมไม่ช็อต คอมไม่ค้างนะครับตัวนี้ นะฮะ ต่อไปกลับมาเหมือนเดิมครับ Windows เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงข้างล่างเลยตัว S เนี่ยครับ หาคำว่าตัว S นะฮะ มันจะมีคำว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้อยู่นะครับ Distribution นะครับ กดไป กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ไม่ใช่กดคลุมหมดนะฮะ กดดาวน์โหลดไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลุมไปทั้งหมดเลยนะครับ กด Shift Delete นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ต่อมานะครับ ก็มาตัวนี้นะครับผม เข้าที่ตัว Drive C เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา เลือกคำว่า Property นะครับ เป็นรูปประแจเนี่ยนะครับ กดไป เสร็จแล้วมาคำว่า Detail นะครับ จะเข้าสู่หน้าต่าง System Storage Used on Other Drive นะครับ ของ Drive C อันนี้คือ Drive ของผมนะครับ ทำงานไปเท่าไหร่จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ อันนี้คือลบนะครับ พวกลบไฟล์ต่างๆ อยู่ในนี้ก็ได้นะครับผม ของเราครับจะอยู่ที่ตัวนี้ครับ temporary file นะครับ กดไปเลยครับ 1 ครั้งนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่า remove file นะครับปุ๊บ กด continue ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ และสุดท้ายของเราครับ ปกติเนี่ยเวลาเราเข้าได้ C เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Windows อื่นนะครับเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่า disk clean ตรงนี้อยู่ แต่ Windows 11 เขาไม่มีให้นะครับ เราจะต้องเข้าไปที่ตัว search ตัวนี้นะครับ นี่ แล้วเขียนคำว่า disk นะครับ disk ปุ๊บ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นนี้ครับ disk cleaning นะครับ กดขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือก drive ของเรานะครับ อันนี้เป็น drive C นะครับ กดปั๊บ มันก็จะเข้าสู่การ ลบไฟล์แบบ disk cleaning ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากให้หมดเลยนะครับ มีเท่าไหร่กดให้หมดนะครับ อันนี้ ผมก็กดเต็มเหนียวไว้เลย กด delete ไฟล์ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการลบไฟล์ต่างๆใน Windows 11 นะครับ ในกรณีที่เราใช้งานแล้วจาก Windows 10 เนี่ยอัปเกรดมา เป็น Windows 11 นะครับเราจะไม่รู้จะลบยังไงนะครับบางทีมันเหมือนไม่เหมือนกันนะครับการใช้งานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ ดูคลิปนี้ได้นะครับผม โอเคครับ และนี่คือวิธีการลบไฟล์ขยะทั้งหมดนะครับของ Windows 11 นะครับในเวอร์ชัน 2024 นะครับ ก็สามารถดูได้ติดตามรับชมได้นะครับ ก็ว่างๆจะพยายามอัปเดตคลิปไว้ให้ในช่องเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ